สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับวันนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟบ้านป๊อกแป๊กนะซึ่งก็เป็นสถานีรถไฟในเส้นทางสายอีสานตั้งอยู่ที่ตำบลโคกสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี วันนี้เราก็จะมาชมบรรยากาศกันที่นี่นะสำหรับตอนนี้เป็นบรรยากาศในยามเช้านะครับผมอากาศก็ดูสดชื่น นี่นะครับและบรรยากาศในย่านสถานีเนี่ยก็ดูโล่งนะครับแล้วก็สะอาดตา ในย่านสถานีนะครับก็มีทั้งหมดนะครับ4ชานชาลาด้วยกัน ฝั่งที่เรายืนกันอยู่นะครับด้านหน้านี้ก็เป็นฝั่งที่เข้ากรุงเทพ ส่วนทางด้านฝั่งนี้นะครับก็จะไป สระบุรีนะครับชุมทางแก่งคอยแล้วก็เส้นหนึ่งก็ไปหนองคายนะครับอีกเส้นก็ไปอุบล นี่นะครับบรรยากาศในยามเช้า อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในย่านสถานีนะครับเป็นบริเวณชานชาลาที่1ด้านหลังก็จะเป็นถนนนะครับบรรยากาศก็ดูโล่งๆเดี๋ยวมาชมบรรยากาศกันก่อนสักหน่อยนะบรรยากาศของสถานี ฟังเสียงนกเสียงอะไรนะครับผม <laughs> อันนี้ก็เป็นป้ายบอกตำแหน่งนะครับสถานีบ้านป๊อกแป๊ก ก็ตามที่ผมบอกนะครับว่าอยู่ระหว่างสถานีหนองสีดานะครับกับสถานีสระบุรี ส่วนด้านหน้านี้นะครับก็เป็นอาคารสถานีนะครับแล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ทางด้านซ้าย อันนี้ก็เป็นในส่วนของอาคารสถานีนะครับ ก็จะมีรูปทรงอาคารสถานีเนี่ยที่เป็นสไตล์เดียวกับสถานีหนองแซงนะครับแล้วก็หนองสีดา น่าจะใช้แปลนเดียวกันนะครับในการสร้าง อันนี้ก็เป็นที่ทำการสถานีนะ แล้วด้านหน้านะครับก็อาจจะมีป้ายนะครับเป็นป้ายชื่อสถานีนะบ้านป๊อกแป๊ก นี่ก็เป็นบริเวณพักคอยนะครับแล้วก็ห้องขายตั๋ว สำหรับรถไฟที่จอดสถานีบ้านป๊อกแป๊กนะครับก็จะมีวันละ6ขบวนนะครับผมเที่ยวไปนะครับก็จะมีขบวน339ก็มาถึง 7:44 นะขบวน233นะครับมาถึงบ่ายโมง45แล้วก็ขบวน341มาถึงทุ่ม40ส่วนขบวนเที่ยวเข้ากรุงเทพนะครับมีขบวน342มาถึง 5:49 นะครับขบวน340มาถึง 9:04 น.แล้วก็ขบวน234 11:57 สำหรับสถานีบ้านป๊อกแป๊กนะครับนอกจากจะใช้เพื่อการโดยสารเนี่ยสถานีนี้ก็ยังเป็นสถานีต้นทางของขบวนรถน้ำมันใสนะในเส้นทางต่างๆสำหรับทางด้านทิศใต้ของสถานีเนี่ยก็อาจจะมีคลังน้ำมันนะครับตั้งอยู่เป็นคลังน้ำมันของปตท. ถ้าที่ผมทราบนะครับก็จะมีเส้นหนึ่งไปเชียงใหม่นะครับแล้วก็อีกเส้นหนึ่งน่าจะไปอุบล ถ้ามีเส้นอื่นนะครับหรือว่าผมพูดตกหล่นยังไงก็ บอกกันได้นะครับผมเพราะว่าผมก็อาจจะรู้ไม่หมด นี่นะครับบรรยากาศก็ดูเงียบๆนะครับผู้คนอาจจะขึ้นลงน้อยที่สถานีนี้ สำหรับชื่อสถานีนะครับฟังดูมันก็รู้สึกน่ารักดีนะสถานีบ้านป๊อกแป๊ก <laughs> ผมก็ พยายามไปหาข้อมูลมานะครับว่าที่มาเนี่ยมันมายังไงนะสถานีป๊อกแป๊กเนี่ย ก็เท่าที่ทราบมาจาก Google นะครับมาจากวัดป๊อกแป๊กนะซึ่งชื่อเดิมเนี่ยก็คือวัดป่าเป๊กแล้วก็น่าจะเรียกเพี้ยนกันมานะครับเป็นป๊อกแป๊ก นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีเทศบาลนะครับตำบลป๊อกแป๊ก ก็คิดว่าน่าจะเป็นที่มาของชื่อสถานีแห่งนี้ นี่นะครับด้านหน้านะครับก็จะมีจุดตัดทางรถไฟนะและเมื่อผ่านจุดตัดทางรถไฟไปเนี่ยก็จะเป็นที่ตั้งของคลังน้ำมันนะครับผม ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวช่วงสายเนี่ยเราจะเจอรถน้ำมันขบวน642ที่มาจากเชียงใหม่หรือเปล่า ตอนนี้ก็จะมีขบวนรถชานเมืองที่340นะครับ ชุมทางแก่งคอยกรุงเทพ เข้าสถานีบ้านป๊อกแป๊ก สำหรับขบวนนี้ก็จะมีวิ่งเฉพาะวันธรรมดานะขบวน339กับขบวน340ก็จะเป็นดีเซลราง2ตู้ ก็เข้าจอดในชานชาลาที่2นะครับผม มุมนี้อาจจะย้อนแสงสักนิดนึง สถานีต่อไปนะครับก็จะเป็นสถานีหนองสีดาแล้วก็สถานีหนองแซง ตอนนี้ก็จะมีขบวนรถเร็วที่135กรุงเทพอภิวัตรอุบลราชธานี วิ่งผ่านสถานีบ้านป๊อกแป๊กนะ ก็เวลาใกล้ๆกับขบวน340มาแล้วนะครับด้วยรถจักร QSY 5223นะครับผม หลิวขบวนสวยงามนะครับ ขบวนนี้ผ่านสถานีบ้านป๊อกแป๊กไปนะครับแล้วก็จะจอดสถานีหน้าคือสถานีสระบุรี ตอนนี้มีมาแล้วนะครับขบวนรถด่วนใสนะรถน้ำมันใสขบวนที่642นะขบวนนี้นะครับมาจากเชียงใหม่นะครับปลายทางบ้านป๊อกแป๊ก วันนี้ทำด้วยฮิตาชินะครับผม โหแล้วสีเข้ากันด้วยนะฮิฟุ้งฟริ้งกับริ้วถังน้ำมันสีเงิน4519นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าสถานีนี้เนี่ยก็จะเป็นต้นทางและปลายทางนะครับของขบวนรถน้ำมันใส น้ำมันใสนะครับก็คือน้ำมันที่ผ่านการกลั่นแล้ว สำหรับรถน้ำมันใสนะครับก็จะมีลักษณะเป็นถังสีเงินนะครับส่วนถ้าน้ำมันดิบหรือน้ำมันข้นเนี่ยก็จะเป็นถังสีดำอันนี้ก็เป็นข้อมูลเท่าที่นะผมทราบมานะครับจากการถ่ายขบวนรถไฟบรรทุกน้ำมัน ก็เดี๋ยวจะทำการ นำริ้วขบวนนะครับเข้าคลังน้ำมันที่ป๊อกแป๊กแห่งนี้ ก็ทำการถอยนะครับเข้าคลังน้ำมัน โหช่างเป็นอะไรที่สวยงามนะครับฮีฟุ้งฟิ้งกับริ้วสีเงินนะครับผมนะเข้ากันดี ก็จะผ่านจุดตัดทางรถไฟก่อนนะครับทางด้านทิศใต้สถานีบ้านป๊อกแป๊ก ผ่านจุดตัดไปก็จะเป็นคลังน้ำมันนะครับ หลังจากที่นำริ้วขบวนเข้าคลังแล้วนะครับตอนนี้รถจักรกับบชสเนี่ยก็จะเดินตัวเปล่ากลับไปที่สถานีชุมทางแก่งคอย ฮิตาชิ 4519 นะครับกับตู้บชส 1 คัน นี่นะครับก็ไปแบบสั้นๆน่ารักน่ารัก <laughs> ขบวนรถด่วนที่ 75 นะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์หนองคาย มาแล้วนะครับ ผ่านสถานีบ้านป๊อกแป๊ก สวยงามครับมาแล้ว โอ้โหอย่างไว แต่เมื่อผ่านไปนะครับก็จะจอดที่สถานีสระบุรีนะครับเป็นสถานีต่อไป สำหรับในวันนี้เราก็ชมบรรยากาศกันที่สถานีรถไฟบ้านป๊อกแป๊กนะก็เป็นอีกสถานีที่มี FC ขอมาให้ถ่ายวันนี้ก็เลยมาจัดให้นะครับก็ชมกันในช่วงเช้าๆถึงสายๆอีกหน่อยนะครับก็จะมีการสร้างรถไฟความเร็วสูงนะครับบรรยากาศต่างๆก็คงจะเปลี่ยนไป นี่นะ ก็เป็นสถานีต้นทางและปลายทางนะครับของรถน้ำมันใส วันนี้เราก็ได้ชมกันแล้วทางรถโดยสารนะครับแล้วก็รถน้ำมัน ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการติดตามและรับชมด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่กับผมจ่าบอลคนรักรถไฟในคลิปต่อไปสวัสดีครับ